ส่วนในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศนะคะรอบพระบรมมหาราชวังค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็ยังคงมีประชาชนเดินทางไปร่วมถวายสักการะพระบรมศพกันอย่างเนืองแน่นเช่นเดิมนะคะท่ามกลางฝนที่โปรยปลายลงมาด้วยในช่วงเช้าค่ะและนอกจากนี้นะคะก็มีช้าง สิบเอ็ด เชือกจากมูลนิธิคชบาลร่วมถวายความอาลัยด้วยพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะจากคุณนฤชากมุตโยธินผู้สื่อข่าวช่องแปดรายงานสดมาจากบริเวณท้องสนามหลวงเชิญค่ะ
ครับบรรยากาศตลอดครึ่งวันเช้าที่ผ่านมาบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังนะครับก็ยังคงมีพสกนิกรทยอยเดินทางมากันอย่างต่อเนื่องเพื่อรอเข้าถวายบังคมพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ นอกจากนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังมีช้างจำนวน สิบเอ็ด เชือกด้วยกันนะครับแต่งกายอย่างสง่างามมาจากมูลนิธิพระคชบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมาทำพิธีถวายความอาลัยด้วยครับ เสียงคำรามของช้างทั้ง สิบเอ็ด เชือกนะครับสอดรับประสานกับเสียงดนตรีที่บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีดังขึ้นกึกก้องไปทั่วบริเวณหน้าพระบรมมหาราชวังทางฝั่งประตูมณีนพรัตน์ และช้างทั้ง สิบเอ็ด เชือกนะครับได้ทำพิธีหมอบกราบอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นการแสดงถึงความอาลัยต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสร้างความประทับใจให้กับประชาชนที่เดินทางมาในวันนี้ครับ โดยขบวนช้างทั้ง สิบเอ็ด เชือกได้ออกจากบริเวณหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีเดินผ่านเส้นทางถนนสนามชัยบริเวณด้านข้างพระบรมมหาราชวังผ่านหน้ากระทรวงกลาโหมก่อนจะมาเลี้ยวซ้ายบริเวณหน้าศาลหลักเมืองและแปรขบวนซึ่งระหว่างเส้นทางการเดินนะครับช้างทั้ง สิบเอ็ด เชือกจะเดินในลักษณะย่างก้าวตามจังหวะกลองของคชสารที่คอยควบคุม
งั้นช้างที่เราคัดมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งนิสัยดีมีเรียกว่าคชลักษณ์งามมีนิสัยดีถึงนำมาเรามีช้างอยู่ในมือช้างงาเป็นร้อยเชือกแต่ไม่สามารถจะอยู่รวมกันได้หรือมาฝึกได้นั้นเรียนว่าช้างชุดนี้เคยถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทุ่งมะขามหย่อง เราผ่านคนเป็นร้อยเป็นพันเคยได้ร่วมงานกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมพลในภาพยนตร์พระนเรศวรมหาราชดังนั้นช้างทั้งหมดนี้ได้ผ่านการคัดเลือกและการฝึกมาอย่างดีมีคชลักษณ์ที่งามมีนิสัยที่ดีครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหาภูมิพลพระองค์ท่าน เป็นพระกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวช้างเพราะพระองค์ท่านก็ยังเลี้ยงช้างอยู่เช่นกันนะครับคือพระองค์ท่านมีคุณพระเสวตเป็นช้างเผือกสำคัญและก็ยังมีอีกสิบกว่าช้างสำคัญอยู่ที่โรงช้างต้นจังหวัดลำปางและก็โรงช้างต้นที่ตำหนักภูพาน ก็เรียนว่าไม่มีพระมหากษัตริย์ใดในโลกนี้ที่ยังเมตตาและก็ยังถือว่าสืบทอด ประเพณีโบราณคือการเลี้ยงช้างและเราก็ถือว่าพระองค์ท่านเป็น พระมหากษัตริย์ในดวงใจของเราที่พระองค์ท่านก็ยังเลี้ยงช้างเราขอทำดีและก็ขอ เลี้ยงช้างถวายท่านตลอดไป
พระเสวตอดุลยเดชพาหนเป็นพระยาช้างเผือกประจำรัชกาลที่เก้าเป็นช้างสำคัญในตระกูลพรหมพงศ์จำพวกอัฐทิศ ชื่อกมุตเพราะว่าสีกายนะครับเหมือนกับดอกกมุตหรือบัวสายแดง และพระองค์ก็ทรงให้ความสำคัญกับการดูแลช้างและคนเลี้ยงช้างเป็นอย่างมากรวมถึงช้างก็ถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมาช้านานครับ ส่วนการประชุมกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังหรือกอรรส ที่มีพลตรีพงษ์สวัสดิ์พันจิตนะครับในฐานะประธานได้เปิดเผยก่อนการประชุมวันนี้ว่าจะเป็นการติดตามสถานการณ์รายวันในเรื่องปัญหาต่างๆรวมถึงระบบการรักษาความปลอดภัยซึ่งมีเรื่องที่ต้องจัดการเป็นพิเศษคือการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางเข้าถวายบังคมพระบรมศพเพราะว่าในช่วงนี้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับจะมีพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรจึงต้องหาแนวทางอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากขึ้นครับ ครับและสำหรับประชาชนนะครับที่จะเดินทางมาเพื่อเข้าถวายบังคมพระบรมศพเช่นเคยครับสามารถมาติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่กองอำนวยการนะครับหรือว่าสอบถามทางสายด่วนหนึ่งแปดเก้าเก้าซึ่งในแต่ละวันนั้นก็จะจำกัดจำนวนประชาชนนะครับให้เข้าได้เพียง สามหมื่น คนต่อวันเท่านั้นครับ
ค่ะขอบคุณคุณนฤชากมุตโยธินด้วยนะคะ